สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะมื้อนี้วันเกิดคุณแม่สุภาพเนาะค่ะ
อะไรจ๊ะ
น้องลีญ่ามา Happy Birthday คุณย่า
ใช่ค่ะ มาเลยมามาทางนี้เลย
ขึ้นไปเลยค่ะ
มามาขอขอถ่ายคลิปหนะค่ะ
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย
นี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นได้อิหยังมาให้คุณย่า
แม่ เมื่อไหร่ยังไม่ให้คุณย่าพะนะเอาเดี๋ยวย่าก็จะรับจากคุณหลานก่อนอีหลานได้ยังไม่ให้ย่าลูก
กระเช้าค่ะ
ให้หนูพูดสิพูดว่าอะไรอวยพรให้คุณย่าว่าแบบไหน
ให้ย่าสุขภาพแข็งแรง
แล้วอะไรอีก <laughs>
ร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง
โอ้ ยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังพะนะพะนะ
เอ๊ะ
สาธ
คือไว้พิน
ุ Happy birthday
Happy birthday ย่า
จ้าโอ้ยจ้าเอาเอาอีหลาหลานสาว ขอให้หนู น้องลีย่าอะอะไรนะ
นันชยา
ธนัชยานโมงฝา <laughs> วันนี้เอาอ่าของขวัญมาให้ย่า
<laughs>
วันเป็นวันคล้ายวันเกิด วันที่สิบเอ็ดเมษาให้อีหลาย่ากะสิอวยพรให้อีหลา สุขภาพแข็งแรง ให้เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็ให้หนูเป็นดีเป็นคนดีของสังคม แล้วก็ให้เป็นหมอด้วยนะลูก หมออะไรอ่ะ
หมอลำ
เอ๊ะหมออะไรนะคะไหนพูดกับกล้องสิ
<laughs> หนูหนู
หมอลำ
เป็นหมอลำนี่
หนูอยากเป็นหมออะไรลูกมันมีหลายหมอดิ หมออะไรมั่ง หมออะไรมั่ง
หมอลำ
หมอลำแล้วก็นอกจากหมอลำหมออะไร <laughs> มันมีหลายหมอดิ
<laughs>
หมอดู แล้วก็หมออ่ะทำเออหมอรักษาคนไข้ แล้วก็หมอหมอล
หมอฟัน
ำ หมอฟัน เออ หลายหมอดิ แล้วหนูอยากเป็นอะไร เอาถามจากใจจริง หนูอยากเป็นหมออะไรลูก ไม่ อยู่ในอยู่ในสมองหนูอ่ะ หนูอยากเป็นอะไรหมออะไรตอนนี้น่ะ
หมอลำ
อยากเป็นหมอลำเฮ้ยดีเด้อพี่น้องนี่
จวดอีหลีว่ะหลานสาวแก
อยู่ในสายเลือดเด้อนี่
อยากเป็นหมอลำพะนะพะนะพี่น้องแต่เป็นได้ใจย่าให้บาท
ถึกใจค่ะ
อยากเป็นหมอลำพะนะเดี๋ยวนี้น่ะอีหลากันใหญ่ไปน้ำซุมือซุมือให้ทองก่อนลำไว้หัดร้องเพลงไว้ท่านอยากเป็นหมอลำร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหนูชอบใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เออเอาโอเคเออต่อไปกะให้หลาตั้งใจฝึกเอาเรียนไปนำทั้งเรียนทั้งร้อง ทั้งลำทั้งฝึก ให้หนูเก่งๆ ต่อไปหนูจะได้ต่างไปต่างประเทศคุณนี้ย่าไปดูดวงให้มัน ไปดูดวงให้ว่าอีหลาจะไปไปฮอดต่างประเทศคุณนี้ย้อนนี่ล่ะ
อืม
มีศีลมีศีลมีพรสวรรค์อีหลาก็มีพรสวรรค์อยู่เด้อ่าตอนนี้ยังบ่ฮู้ดอกว่าสิเสียงดีบ่ดีเนาะเฮาบ่ทันได้ฮู้เสียง เพราะว่าอีหลายังยังบ่ทันได้มีความสามารถพรสวรรค์ก็อาจจะจะมีอยู่แต่ว่าต่อไปหัดฝึกให้มันได้ฝึกร้องฝึกรำฝึกเต้นแต่ว่าหนูเต้นสวยอยู่นะหนูเต้นสวยอยู่ ขออย่างเดียวให้มีเอกลักษณ์ของย่าด้วยสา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 ยเอวด้วยแล้วก็ น่าเอกลักษณ์สวย เด้อได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก เพราะว่านางบอกง่าย นางสอนง่ายนางแล้วก็ใจรักพร้อม เอาให้อีหล่าเฮ็ดเอาเด้อลูกเด้อ เพราะว่ามันมีหน่อมีแนว มันมีหน่อมีแนวหนูก็ เอ่อย่าก็ให้ลูกให้หลานสืบทอดต่อไป รักษาวัฒนธรรมไทย ให้สืบทอดลูกหลาน จนชั่วลูกชั่วหลานพุ่นล่ะ
ป้าดป้า
นางเอกรุ่นต่อไปนะจ๊ะ
ป้าป้านางเอกหน่อยข่อยมาอวยพร
นางเอกน้อยรุ่น
มาอวยพรคุณย่า
นางเอกน้อยรุ่นต่อไปเพิ่นมาขอพรย่า
ครับผม
พะนะบัดนี้ย่าก็เลยถามว่าอีหลามักหยังลูก
อืม
มักเป็นเป็นอีหยังเนี่ยมักเป็นหมอ หมอหยังพะ
อืม
เพิ่นบอกว่าตอบคำเดียวเลยว่า
อืม
สั้นๆ หมอลำพะนะ
<laughs> สายเลือดเนาะ
โอ้ยนี่มันจะเป็นสายเลือดคักเนี่ยเอาสิเว้าให้ฟังเด้ออันนางบ่เคยได้สนใจแนวหมู่นี้เด้
สายเลือด อืม
แต่แต่ก่อนๆหันบัดตกมาปีนี้จังได้จังหูจัก อยากมาขึ้นอยากมาเต้นอยากมาฟ้อนสุเทียนางบ่เคยสนใจแล้วก็อยากอาย
เอา ครับโอ
แม่เพิ่นบอ้กย่าบอกก็มีแต่ว่าอาย
ย
ไม่กล้าหนูไม่กล้าพะนะ
อาย เออหนูกล้า
บ่บ่กล้าขึ้นบ่กล้าฟ้อนบ่กล้ารำ
ตั้งใจตัวลูกบัดนี้หัดเอาเด้อลูกเด้อ
เออบัดนี้บัดนี้มีแต่มันแหม
อ่าหัดเอาบัดนี้
มีแต่มันอยากมาอยากมาขึ้น ตอนนี้คือแบบว่ามันเข้าในสายเลือดล่ะ
เรียนไปด้วย
<laughs> มันเข้าในสายเลือดแล้ว
เรียนไปด้วยแล้วก็มา
เออ แต่ว่าถึงเรียนเรียนก็บ่ให้ถิ่มเด้
บ่อยถิ่มแล้ว
ให้เรียนไปนำให้หนูเรียนไปด้วย
อ่า
แล้วก็
เรียนไปด้วย
หนูก็ฝึกไปด้วย
เออ
เดี๋ยวหนูก็เป็นดาวในโรงเรียนได้บัดนี้ ต่อไปหนูถ้าหนูเก่งต่อไปหนูครูบาอาจารย์อยู่ในโรงเรียน
แมน
ท่านก็จะบอกว่าให้หนูไปเป็นดาวเด่นอยู่ในโรงเรียนเหมือนเหมือนพี่เหมือนพี่นีน่าเห็นไหม
ใช่เวลามีกิจกรรม เวลามีกิจกรรมก็ต้องเป็นหนู
เออ เวลาเวลาไปโรงเรียน เวลาอ่าครูอาจารย์จัดงานน่ะเขาก็จะบอกให้หนูไปอ่ะน้องลีญ่าให้เป็นดาวเด่นอยู่ในโรงเรียนเหมือนพี่นีน่าเห็นไหมเพชรลำเพลินน่ะพี่นีน่าเพชรลำเพลินเขาอยู่โรงเรียนมหาไถ่นะเขาก็เป็นดาวเด่นอยู่ในโรงเรียน
อืม
ที่หนึ่งด้วยเด้อ้าวนั่นแหละหนูก็เหมือนกันกับพี่เขาอะ
ลียาก็เหมือนกันลียายิ่งสวยอยู่แหละ
เออลีย่าก็จะเหมือนกันลีย่าก็สวยเหมือนพี่เขาอะ
อ่า
ให้หนูทำให้ได้ ทุกอย่างหนูต้องทำได้ เพราะว่าหุ่นหน้าตามาแล้ว อืมฝึกเอาเด้อลูกเด้อฝึกเอาอย่าให้มันเสียนอ
จะเป็นกำลังใจจะเป็นล้นนะ
ให้สืบนอแท่นแนวไว้ เด้อ
<laughs> เดี๋ยวนั่งกำลัง
ให้สืบนอแท่น
กำลัง
ใจดีเด้มื้อนี้
แนวไว้ว่า
กำลังใจล้นหลาม
นอว่าสอเป็น
ได้
เลย
จังใด
นอแนวสืบทอดแล้วบัดนี้
เออ มีนอมีแนวแล้ว
อืม
นอแนวคือกันนี่ล่ะให้สืบนอแท่นแนวแท่นยาไว้แท่นปูไว้จักหน่อยมันก็สิเก่งจักหน่อยก็สิต่อไปอาจจะเป็นดาวเด่นในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้นะจ๊ะอาจจะเป็น
ปีหน้าเพิ่นสิได้ขึ้นลำอยู่เดะนี่
เอออาจจะเป็นนางเอกน้อยอ่ะอยากเป็นนางเอกไหมลูกอ่ะเดี๋ยวญาติถามว่าหนูหนูอยากเป็นตัวไหน
อุ้ย
ถ้าเป็นหมอลำนักแสดงศิลปินน่ะหนูจะเป็นตัวไหนลูกหนูชอบตัวไหนเป็นตัวอะไร
หนูยังไม่รู้ยังไม่รู้จักเลยค่ะ
ไม่รู้ เออตอนนี้นั่งยังบ่ทันได้ซองเลย
แม่นตอน
นั่งยังบ่ทันได้ซองสอด
แม่นค่ะตอนนี้มาแต่งตัวขึ้นฟ้อน
จังน้อยนั่งก็สิฮู้เออ นางเอก ดาวร้ายตัวร้ายตัวโกง แม่พญาตัวเสริมหนูอยากเป็นอะไรตัวตลกหนูอยากเป็นอะไรลูก <laughs> นางบ่ทันได้ส่องสอด
<chuckles> ยังไม่รู้
เออ เพราะว่าหัวตะไต <laughs> หัวตะก้าว หัวตะก้าว <laughs> เอาไม่ว่าหรอก ต่อไปหนูก็จะเป็น อาจจะเป็นอนาคต ตามหาฝัน หนูฝันไปก่อนเด้อตอนนี้ ฝันไปก่อนนะคะ หอบเอาความฝัน คืออันเอื้อยอันหยังเกาะ เอื้อยอุ๋งอิ๋งนั่น
โอ๊ยอุ๋งอิ๋ง
เอาตัวอย่างพี่อุ๋งอิ๋งนะ พี่อุ๋งอิ๋งเขาก็มาหาฝัน เขาก็ได้ตามฝันแล้วบัดนี้หนูก็ฝันไปเรื่อยๆฝันไป จักหน่อยบ่แน่ดอก ห่าเที่ยบุญมาวาสนามี อีหล่าก็อาจสิได้ตามฝันคือจั่งเอื้อยเด้อลูกเด้อ เอา บัดนี้เราก็หาเงินหาทอง อ่า ช่วยพ่อช่วยแม่ จักหน่อยพ่อแม่ก็เฒ่าเดะ หาเงินหาทองช่วยพ่อช่วยแม่ หนูก็ใหญ่ขึ้นมา อนาคตหนูก็สิสดใส บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสบ่แม่นเดะ <laughs>
<chuckles> รู้จักซ้ำไปบุนี่คำนี้ <chuckles>
จักหน่อยก็สิได้ว่าแม่เดะเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสสิว่าจั่งซี้
<chuckles> หาหลานว่าอีกแล้วคุณยายก็ได้
เอา เอาจั่งซั้นล่ะ เอา
เอาส่ำนั้นล่ะ
เอาอีหล่าให้ลูกให้ ให้ ให้อวยพรแล้ว ย่าก็จะอวยพรให้อีหล่า เป็นเด็กดีของสังคม ให้เรียนเก่งๆ แล้วก็ให้เป็นหมอเหมือนที่ว่านั่นแหละ หมอหยังก็เลือกเอา
เพิ่นว่าหมอลำเด้ป๋าว่าหั้นนี่เพิ่นเว้าเองเด้หนูสิเป็นหมอลำเด้เพิ่นว่า <chuckles>
หนูเลือกเอาแล้ว หนูเลือกเอาว่าเป็นหมออะไร ย่าถามว่า หนูอยาก อยากได้หมออะไร อยากเป็นหมออะไร หมอลำพะนะ
<chuckles>
เอา เอาจั่งซั้นล่ะเนาะ
เอาแปดนาทีพอดี
ให้อีหล่าตั้งใจเฮ็ดเอาเด้อลูกเด้อ ไปกับพี่เขา พี่ พี่อยู่ไหนมั่ง พี่อยู่ไหนอะ ยามขึ้นก็ขึ้นฟ้อน ยิ้มอย่างเดียว ผู้หญิงแขวอย่างเดียว ฟ้อนสวยๆ ส่ายเอว
ค่ะ
ส่ายสะโพก ยิ้มสวยๆ ใส่ก้น ใส่ก้น ใส่ดากเหมือนย่าเนี่ย
อ่าน้องลีญ่าหันหน้ามาถ่ายรูปกับคุณย่าหน่อยค่ะ
เอาหันหน้าไปทาง ทางกล้องสิลูกสวัสดีค่ะ
มามา สวัสดีค่ะ
บอกแฟนคลับ เอฟซี ที่ลูก
พูด
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วย เออ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
อ่า ขอบคุณแฟนคลับ เอฟซี
เออขอบคุณ
อ่าพูดค่ะ
ขอบคุณเอ
แฟน
ขอบคุณแฟน
ขอบคุณแฟนคลับ
คลับ
คลับเอฟซีทั่วโลกนะคะ
เอฟ ซีทั่วโลก อืม ขอให้
อืมสวัสดีค่ะ
ขอกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ให้น้องลีญ่า เอ่อ ได้มีโอกาส คือเอื้อยเขาวางสิโลด เอาฝากในเด้อพี่น้องเด้อ
<chuckles> เดี๋ยวจื่อบ่ได้บัดนี้ <chuckles> ยาวโพดต้องเอาเทื่อสั้นๆก่อน
เออ น้องเว้าบ่ทันเป็น <laughs> เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
จบไปจบไป
น้องน้องลีญ่าสนุกไหมคะ ขึ้นเวทีกับพี่โซเฟียสนุกไหมสนุกขึ้นอีกไหมคะ
สนุกค่ะ
ขึ้นอีกไหม
มื้อแลงขึ้นบ่มื้อแลง
ขึ้นอีก
ขึ้น เออ สวยๆ
ค่ะอ่าขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวหนูก็มี มีชุดสวย เดี๋ยวสั่งชุดสวยๆมาให้ เดี๋ยวย่าสั่งชุดสวยๆมาให้หนู
เย้นั่นจะได้ชุดสวยจากคุณย่าแล้ว
จ้า จ้า
เอาคลิปนี้ขอบคุณกันพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่รับชมฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพไว้นะเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจ
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งบักกะโลงน้ำช่องครัวลำเพลินโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ
ค่ะ เออมื้อนี้มาอวยพรคุณย่าเด้อค่ะ วันเกิดคุณย่า อวยพรได้ที่คลิปนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ